พรุ่งนี้เขาจะทำออกมาดีหรือเปล่า อกหักหลายรอบ พอเรารู้สึกว่าเรา เราเชียร์คนเนี้ย แล้ว เขาตอบคำถามไม่ได้เขาเสียใจจังเสียดายจังสวยมากแต่ตอบคำถามไม่ได้หรือบางคน ตอบคำถามดีแต่เดิน performance แบบว่ายังขาดอยู่อะไรเงี้ยแต่จริงๆได้มีการพูดคุยกับ ครูหลายๆคนแล้วแหละว่าแบบเฮ้ยน้องคนไหนที่ดูแล้วไปต่อได้ในทิศทางอะไรหลายๆอย่างก็มีในใจแต่ว่าพี่ฟ้าขออนุญาตไม่เคาะละกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีดราม่าอีกค่ะเพราะว่าแฟนคลับคนนู้นก็เยอะแฟนคลับคนนี้ก็เยอะเดี๋ยวก็จะมีคำถามทำไมไม่ให้คนนี้อยู่ในโพลทำไมไม่ให้คนนี้อยู่ในโพลทางที่ดีอยากให้พี่ฟ้าเคาะเลยดีกว่า รอดูเอาพรุ่งนี้นะคะรอดูเอาพรุ่งนี้ ว่าใครจะ เป็น หมามืด ตัวเต็งตัวเต็งจะสามารถเป็นเต็งจ๋าได้อยู่จนถึงนาทีสุดท้ายหรือเปล่า มาลองดูกันอ้าวมีบัตร สองพัน ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคนตอนนี้ทางเพจ Miss Grand Thailand กำลังไลฟ์อยู่นะคะใครที่อยากจะไปซื้อบัตรก็ไปซื้อได้ นะ แล้วก็ ใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหลายๆคนนะคะเท่าที่เท่าที่พี่ฟ้าเห็นก็ค่อนข้างเยอะกำลังเดินทางมาในวันนี้เดินทางปลอดภัยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ให้ไปลุ้นกันเองดีแล้วอย่าให้พี่ฟ้าต้องเคาะเลยนะคะเดี๋ยวโดนดราม่าอีก เนาะเพราะว่าพี่ฟ้าคือจุด จุดตรงกลางจริงๆ <laughs> จุดตรงกลางที่ไม่ว่าทำอะไรก็คือมันมันโดนง่ายซะเหลือเกินนะเวลาโดนนี่ก็โดนหนักอยู่ เป็นคนกลางบางทีก็ จะนิดหนึ่งทำอะไรมันจะดราม่าง่ายมากนะคะ เห็นหลายๆคนสวยจริงๆพี่ฟ้าวันนี้มีเจาะเจาะประเด็นไปแล้วว่าอยากให้คนไหนปรับอะไรตรงไหนตรงไหนวันนี้ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะในช่วงการซ้อมเมื่อกี้นี้ อยากเห็นเขาเปลี่ยนอะไรอยากเห็นเขาปรับอะไรอะไรเงี้ยได้มีการบอกไปแล้วหรอเจาะรายบุคคลไปแล้ว พรุ่งนี้เจอกันนะคะแล้วก็วันนี้ พรุ่งนี้เอ่อวันนี้เป็นรอบรองไฟ สำคัญมากๆเหมือนกันจริงๆเป็นไปได้มาเชียร์เขาก็มานะ รอบรองไฟเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกัน นะคะสำหรับวันนี้เราจะเริ่มหนึ่งทุ่มซื้อบัตรหน้างานได้นะคะใครอยากจะเข้ารอบรองไฟห้าร้อยบาท นะคะ ก็จะได้ดูเสมือนจริงเลยมันเป็นการ รันตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ว่าไม่ได้เป็นผลจริงนะจะเป็นการแบบว่าซ้อมเฉยๆ React อี พี เก้า มันจะเสร็จกี่โมงอ่ะเพราะว่ามันเริ่มทุ่มหนึ่งในวันนี้ อาจจะ React พรุ่งนี้ตอนกลางวันได้ไหม ฮะ
ซื้อบัตรมาดูพี่ฟ้าก็คุ้มแล้วเพราะพี่ฟ้าใส่ชุดเต็มมากรอบรองไฟ
เขาให้หนูใส่ชุดจริงเลยเหรอ
ไม่
อ๋อ
แต่งตัวเต็มเหมือนวันจริง แต่เป็นรอบรองไฟ
แต่ชุดนี้จริงๆอยากเอาออกไปเอาไปออก backdrop นะ เนี่ยสวยมากเลย
แล้วก็มีโซ่เสน่หาปอร์โตริโกยังไม่ใส่อีก
อืม แค่ชุดรอบลองไฟก็อลังการไม่ไหว ไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ถ้าพี่ฟ้าจะมา react ซีรีส์นะคะ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ในช่วงกลางวันเพราะวันนี้น่าจะดึกอะเพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มรอบลองไฟอะก็น่าจะเสร็จประมาณ สี่ห้าทุ่มก็น่าจะดึกแล้ว นะคะ ฝากไว้ด้วยละกันนะสำหรับซีรีส์ Show Me Love นะคะก็ มันคือผลงานชิ้นแรกของ พี่ฟ้าแล้วก็น้องๆหลายๆคนซึ่งเราก็ตั้งใจกันมากๆมันเป็นครั้งแรกอาจจะมีอะไรผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆเนาะ <coughs> รีแลกรีแลกว่า react กับน้องๆได้ไหมได้แต่พี่ฟ้ากับน้องๆจะว่างไม่ตรงกันไงตอนเนี้ยเพราะว่าน้องๆเขาก็จะมีโชว์ของเขาพี่ฟ้าก็จะมีโชว์ของพี่ฟ้าซึ่ง time เวลามันไม่มันไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเมื่อวานก็คือน้องๆเขา เอ่อเวลาซ้อมพี่ฟ้ากับเวลาซ้อมน้องๆมันคนละเบรกกันอะไรเงี้ย นะน้องเขาก็จะได้ ซ้อมกันเก้าคนแต่พี่ฟ้าจะได้เป็นโชว์เดี่ยวมันก็จะแบบไม่รู้ว่าเวลามันจะเลิกตรงกันไหม ต้องรอดูรอดู หายปวดท้องหรือยังดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นแล้ว แต่ตาไม่ดีขึ้นเลย แกงลูกหมูของหนูดีขอบคุณนะคะ food support หนูดีอยากกินน้ำส้มอยู่พอดี support จากกองทัพอิงฟ้าด้วยนะคะ ซ้อมเหนื่อยไหมนิดหนึ่ง พี่ฟ้าไม่ได้ซ้อมอย่างเดียวพี่ฟ้าดูน้องๆด้วยไง ช่วยครูเขาดูดูน้องๆอะไรเงี้ย มีหลายคนยัง ยังเดินไม่ตรงจังหวะเพลง ยังเดินไม่มีความมั่นใจเมื่อกี้ก็ได้มีการปรับมูดอารมณ์น้องๆว่าแบบเห็นหลายคน เครียดกดดันอะไรเงี้ย เพิ่งได้มีการพูดคุยกันไปแบบเปิดใจให้อยากให้น้องๆระบายออกมา เรื่องที่เครียดเรื่องที่ ตัวพี่ฟ้าเองพี่ฟ้าอยากให้โชว์พรุ่งนี้ทุกโชว์ออกมาดีที่สุด เดี๋ยวจะว่าโชว์ของน้องๆอยากให้มันออกมาดีอยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีไม่ว่าใครจะได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ไปพี่ฟ้ายินดีต้อนรับ มาทำงานด้วยกันมาทำงานด้วยกันนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ไปด้วยกันนะแล้วมันก็ต้องสู้กับอะไรหลายๆอย่างพี่ฟ้าเชื่อว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าใครได้ตำแหน่งไปโดนดราม่าอยู่ดีอาจจะโดนมากโดนน้อย ก็ว่ากันไป นะคะ มาเป็นกำลังใจให้กัน เอ่อมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ ไม่อยากพูดเยอะ มาเดากันดีกว่าว่ารอบรองไฟซ้อมอำลาจะร้องไห้ไหม